ฝึกภาษาด้วยตัวเองนะคะ แคทก็เป็นคนที่เรียนโรงเรียนวัดมา แล้วก็เข้าโรงเรียนรัฐบาลปกติเลยนะคะ ก็คือเรียนภาษาอังกฤษแบบเด็กไทยทั่วไปเลยอ่ะเริ่มถ่ายได้ โอเค ไม่มีอะไรมากนะคะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคฝึกภาษาด้วยตัวเอง ก็แคทอะเป็นคนที่เรียนโรงเรียนวัด โรงเรียนอะ <laughs> โรงเรียน โรงเรียน คลิปนี้ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะในการฝึกภาษาด้วยตัวเองนะคะ แคทก็เป็นคนที่เรียนโรงเรียนวัดมา แล้วก็เข้าโรงเรียนรัฐบาลปกติเลยนะคะ ก็คือ เรียนภาษาอังกฤษแบบเด็กไทยทั่วไปเลย แต่จุดเปลี่ยนของชีวิต <laughs> จุดเปลี่ยนที่เราอยากจะเก่งอังกฤษเลยเนี่ย ก็คือตอนนั้นแคทม.5 แล้วรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการไปเรียนต่อ หรือว่าเราอยากจะเก่งขึ้น ในด้านของการแบบอยากอ่านหนังสือให้รู้เรื่อง อ่านหนังสืออังกฤษให้รู้เรื่อง อยากเก่งเหมือนคนข้างๆเรา จุดเปลี่ยนเลยก็คือแคทอะมีเพื่อนสนิทเป็น หัวหน้าห้อง แล้วมันอะสอบได้ที่หนึ่ง เพื่อนสอบได้ที่หนึ่ง แต่ตัวเองคืออะไรที่ 30 อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเรานั่งข้างๆเขาเราก็อยากจะกระตือรือร้นขึ้นมาใช่ไหม ตอนนั้นม.5 แล้วก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในการที่จะทำคะแนน เราก็เลยอยากจะเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง เพราะว่าเราไม่มีตังค์ในการที่จะไปจ้างติวเตอร์หรืออะไรอย่างนี้เนาะ อันดับแรกเลยอะที่เราตั้งใจอยากจะเรียนจริงๆก็คือการร้องเพลง เราก็ไปปริ้นไอเขาเรียกว่าอะไรอะ lyrics ปริ้นเนื้อเพลงออกมา แล้วเราก็ร้องตาม คือนั่นคือ step แรกในการที่เราอยากจะรู้สึกว่าเราแบบ enjoy ภาษา แล้วก็อยากร้องเพลงได้ อยากออกเสียงได้ว่าฉันร้องเพลง Because of you I never stray too far from the sidewalk อย่างเงี้ย เราก็แบบปริ้นเนื้อเพลงมาแล้วก็ร้องตามใช่ไหม แล้วมันเป็นเพลงที่เพลงช้า เราก็ร้องได้ หลังจากนั้นอ่ะมันเริ่มมีความรู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้นะ แล้วภาษาอังกฤษมันน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ อันที่สองเทคนิคที่สองเลยนะ ก็คือพยายามอ่านทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ สมมุติเราเจออะไรที่แบบอยู่ข้างข้างขวดอะไรอย่างเงี้ย เขียนว่าอะไรนะ ingredients ingredients แปลว่าอะไร aqua แปลว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอ่านพวกฉลากต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษอะแล้วเราอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไร เราก็ไปหาที่แปลใช้ Google Translate นู่นนี่นั่น แล้วแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าการที่เราเจอภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแล้วเราอ่านได้อะมันเหมือนเราได้ทำแต้มทุกวันทุกวัน มันรู้สึกดีมาก แล้วก็เหมือนเก็บสะสม vocab ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็เทคนิคที่ 3 เลยก็คือดูหนัง ดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ตอนแรกมีซับไทยนะ <laughs> ตอนแรกมีซับไทยเพราะว่ากลัวกลัวดูไม่รู้เรื่องตอนนั้นนะ แต่ทีนี้เราก็ได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัย แล้วเราก็จะได้ดูหนังเยอะมาก ตอนนั้นน่ะเราก็เลยดูเป็นซับภาษาอังกฤษ ตอนนั้นน่ะตอนเรียนมหาลัยแล้วอ่ะเราก็จะดูหนังเป็นซับอังกฤษ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่งั้นเราจะไม่พัฒนา เราต้องเลิกและซับไตเติลซับภาษาไทยเลิกดูเป็นซับภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นมาเหมือนเราใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น เพราะว่าเรามีประโยคจากในหนังมาใช่ไหมเทคนิคที่ 4 เลยอ่ะก็คือการที่เรารู้จักเพื่อนต่างชาติ <laughs> เพื่อนต่างชาตินี่เทคนิคที่ 4 นะ คือเราอ่ะมันเหมือนมีคนทัก Facebook เรามาเป็นฝรั่ง แล้วเราก็ต้องออกไปเจอสิวะฝรั่งเนาะเราฝึกภาษาอังกฤษมาขนาดนี้ <laughs> เราก็เลยได้ออกไปเจอฝรั่งของจริงนะ แล้วสรุปคือพูดไม่ได้เลยจ้ะทั้งหมดที่ทำมาทั้งร้องเพลง ดูหนังอ่านหนังสือพูดไม่ได้สักคำไปนั่งฟังเขาพูดเขาถามคำถามอะไรก็ เอ๊ะแปลว่าอะไรนะนั่งนั่งเออมากเลยอะตอนนั้นอะแล้วแบบว่าฉันคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เออ แต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าการที่เราได้ไปเจอชาวต่างชาติตอนนั้นน่ะ รู้เลยว่าตัวเองน่ะต้องฝึกพูดให้มากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ดูหนัง ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือ ไม่ใช่แค่เอาภาษาใส่หัวอย่างเดียว เราต้องพูดออกไปให้ได้ด้วย เออ เหมือนเรามีแต่ input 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 แต่เราอ่ะไม่มี output ใช่ไหมเราไม่ได้พูดเนี้ย มันก็เลยมีการทำเทคนิคที่ 5 เกิดขึ้น คือการอ่านออกเสียง ก็คือเราพูดไม่ได้เลยอะแต่แบบเราได้แต่อ่านหนังสือในใจใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เลยอ่านออกเสียงออกมา เหมือนเราได้พูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคประโยคได้ เออแล้วก็เวลาเราดูหนังอะเราก็ทำตามเหมือนพูดตามเขา copy copy สิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบพยายามพูดออกไป แล้วครั้งที่เราไปเจอเพื่อนต่างชาติ <laughs> อีกคนหนึ่งเนี้ย เราเริ่มมีพื้นฐานแล้ว เราเริ่มดูหนังเยอะ เราเริ่มใช้ประโยคนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหม เราก็สามารถสื่อสารความรู้สึกของเราได้ แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังงูงูปลาปลานะ เรายังไม่ได้พูดเก่ง ถึงกับขั้นบอกว่า เออ เราสามารถอธิบายอะไรได้เป็นฉากๆก็ไม่ใช่ แต่เราสามารถบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไร เรารู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็เทคนิคที่ 6 ก็คือ เราแค่รู้สึกว่าการที่เราจะพูดออกเสียงให้ได้ดีอ่ะเราอ่ะจะต้องฟังเยอะๆ เราก็เลยฟังแค่หนังหนังอ่ะมันยาวไปเนาะเราก็เลยไปหาพวก YouTube ฟัง ก็จะเป็นพวก 5 minute English ของ BBC เวลาเดินทางไปนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็จะเอาหูฟังใส่แล้วก็เปิด 5 minute English ใช่ไหม เขาก็จะมีคนอังกฤษอ่ะพยายามแบบพูดมี conversation เรื่องนั้นเรื่องนี้หัวข้อนั้นหัวข้อนี้ แล้วเขาพูดชัดช้าและชัด เราสามารถได้ยินชัดเจนแล้วเราออกเสียงตามเขาได้ อันนี้ก็คือแนะนำเลยนะ 5 Minute English ของ BBC แล้วก็ในพอดแคสต์ก็มีพอดแคสต์ก็ดี โอเค หลังจากนั้นน่ะเราทำต่อเนื่องเลยนะ หลังจากนั้นเราก็ยังแบบดูหนังเป็นภาษาอังกฤษทำให้เป็นนิสัยเลย ว่าดูหนังว่าหนังอังกฤษต้องดูเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เริ่มไม่ดูซับไตเติลแต่ชอบอะติดอ่านซับไตเติลก็เลยแบบ มีซับไตเติลก็จะรู้สึกว่าเข้าใจมากกว่า แต่พอจะ challenge ตัวเองก็ต้องปิดซับไตเติลถ้าอยากแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ย และข้อที่ 7 เราอะเริ่ม advance ขึ้นใช่ไหม เราเริ่มมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็จุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่มันทำให้เราเปลี่ยนแบบก้าวกระโดด ก็คือเราจะต้องพยายาม express เราจะต้องพยายาม express แปลว่าอะไรวะ มันได้แต่ภาษาอังกฤษอะแสดงความรู้สึกเหรอ <laughs> เหมือนเราจะต้องแสดงออกทางความรู้สึก เราจะต้องอธิบายตัวเองให้ได้ ตอนที่เราอะมีแฟนฝรั่ง ทีเนี้ยมันเริ่มยากขึ้น เพราะว่าเราพูดคำสองคำอะมันไม่สามารถอธิบายความรู้สึกตอนที่เราเป็นเมน หรือตอนที่เราโกรธโมโห เป็นบ้าเป็นบอ เราไม่สามารถบอกให้เขาเข้าใจเราได้ เราต้องหาพวกคำที่เขาจะต้องเข้าใจมากขึ้น เราเหมือนถูกบังคับให้พูดให้เก่งขึ้น สรรหาคำมาพูดให้เยอะขึ้น เพื่อให้เขาอะเข้าใจเรา อันนี้ก็คือเทคนิคที่ 7 ก็คือหาเพื่อนก็ได้ ไม่ต้องเป็นผู้ชายก็ได้เข้าใจปะเหมือนเราต้องถูกบังคับให้เราอธิบายตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เทคนิคที่ 8 ก็คือ แคทอะพยายามทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก็คือยังไงรู้ไหม เปลี่ยนพวกไอเมนูในโทรศัพท์อะเป็นภาษาอังกฤษ ทีเนี้ยเราก็ต้องแบบเอาละกูจะต้องเลือกอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาษาอังกฤษมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เปลี่ยนเมนูโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ หรือเขียนแคปชั่นที่เป็นแบบแคปชั่น IG หรืออะไรพวกเนี้ยให้เป็นภาษาอังกฤษพยายามที่จะเหมือนทำให้มีภาษาอังกฤษอะอยู่รายล้อมตัวเรา ก็คือทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อ่านหนังสือก็อ่านอังกฤษ ดูหนังดูหนังอังกฤษ แล้วก็ฟังเพลงเนี่ยฟังเพลงเนี่ยโคตรดีเลยเพราะว่ามันทำให้เราเหมือน enjoy มีความแบบ international อ่ะเข้าใจป่ะแบบฟังเพลงอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะแบบฮัมฮัมตามแล้วเหมือนมันจะซึมทุกๆอย่างที่เราทำดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือ หรือว่าอ่านกระป๋องปลากระป๋องอะ <laughs> มันก็เป็นการซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันทุกวันทุกวันทุกวันจนจากตอนนั้นอะตอนที่เราอยู่ม.5 สอบผ่านภาษาอังกฤษแล้วมาถึงตอนเนี้ยตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่ตอนที่เราอายุ 30 กว่า มันผ่านมาครึ่งชีวิตเลยนะ 15 ปีอะกว่าที่เราจะสะสมเทคนิคการพูดหรือการอธิบายตัวเองอะไรต่างๆออกมาได้ดี แล้วก็กว่ามันจะยังไม่ถือว่าเก่งนะ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพัฒนาได้อีก แต่ว่ารู้สึกว่าภาษาอังกฤษดีแล้ว ก็ใช้เวลานานมาก แต่เชื่อว่าถ้าเราทำสม่ำเสมออย่างที่แคทพูดไปอะ8ข้อเนี้ยมันทำได้ ทุกคนทำได้ ใช่ไหมพี่โบ <laughs> ก็อยากจะเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็คือทุกคนน่ะจะต้องฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบว่าฉันพยายามและวันนี้แล้วมันไม่ได้แล้วก็เลิกอ่ะ มันก็จะไม่ได้เลย แต่ถ้าแบบว่าอย่างตอนนั้นที่แคทเจอเพื่อนต่างชาติคนแรกอ่ะใน Facebook อ่ะ ถ้าแคทรู้สึกว่าเฮ้ยอังกฤษยากว่ะ แล้วเราก็ทิ้งมันเลยอะทุกวันนี้ก็ยังพูดไม่ได้ ทุกวันนี้ก็คงจะแหยงชาวต่างชาติ แล้วก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุยกับต่างชาติเลย แต่ด้วยความที่แบบไม่ได้ ฉันอยากรู้ ฉันอยากพูดได้เนี่ย มันเป็น mindset แบบ long term ด้วยนะ เหมือนแคทไม่ได้คิดว่าตัวเองจะพูดได้วันนี้ แต่แคทรู้สึกว่าสิ่งที่แคททำอยู่ทุกวันน่ะ มันจะเกิดผลภายในวันหนึ่ง แล้ววันนี้ก็มาถึง <laughs> วันที่เราเกิดผลจริง เราอ่านหนังสือเนี่ย เล่มเนี้ยแคทก็จะมีคำศัพท์ที่แคทไม่รู้อยู่ไม่กี่คำอ่ะ คือเข้าใจประมาณ 95% ของคำศัพท์ในเล่มนี้อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันอ่านหนังสืออังกฤษได้แล้วนะ แบบรู้เรื่องอ่ะ แบบไม่ต้องเปิดคำแปลเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เอาอย่างนี้ละกันเนาะ ทุกคนก็ต้องพยายาม เพราะว่าเราอ่ะอยู่ที่ไทย เกิดที่ไทย พ่อแม่ไทย เรียนโรงเรียนไทย เราจะไม่ได้มีแต้มต่อ แต่เราอะทำได้ ดูตัวอย่างแคทอะมาจากโรงเรียนวัด เรียนโรงเรียนรัฐบาล ไม่เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติ แต่แคทก็สามารถสื่อสารทำงานเป็นภาษาอังกฤษได้ เขียนอีเมลได้ แล้วก็อ่านหนังสือรู้เรื่องเนี่ย นี่คือสิ่งที่ภูมิใจมาก เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายหลักของเรา ก็คือเราอยากฉลาดขึ้น แล้วเราก็เลยอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นประมาณนี้ ก็สู้ๆนะ ไปฝึกกันเยอะๆนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย เขินจังเลยอะ <laughs> ไม่ มันแปลกที่ด้วยอะ ไปละ ปิดกล้องละ